การตั้งศูนย์ ชิ้นงานด้วยขอช้าง การตั้งศูนย์ชิ้นงานด้วยขอช้าง ขั้นตอนในการตั้งศูนย์นั้น นักเรียน นำชิ้นงานไปจับบน หัวจับฟันพร้อมอิสระ หลังจากนั้นทำการหมุน หัวจับฟันพร้อมโดยการ ดูตำแหน่ง ของชิ้นงาน กับ ขอช้าง เพื่อตรวจสอบระยะห่าง ของขอช้างกับชิ้นงาน หลังจากนั้น หมุนตำแหน่ง ที่ ต้องการขันโดยใช้ประแจ ทีชักในการขันชิ้นงาน ให้ฟันจับเคลื่อนที่ พร้อมทั้งตรวจสอบ ระยะห่างของชิ้นงานกับขอช้าง